สวัสดีค่ะที่สุภาบุญสิริค่ะ
สวัสดีค่ะสุรภาบุญมั่นค่ะ
สวัสดีอีกครั้งนะคะกับรายการอนุบาลวาไรตี้นะคะ วันนี้นะคะอาหญิงกับอาปัดนะคะมาจัดรายการนะคะ
ค่ะ
วันนี้นะคะเรามีสาระดีๆมาฝากกันค่ะ
ค่ะเรามีวิธีป้องกันยุงโดยวิธีธรรมชาตินะคะปราศจากการใช้สารเคมี14วิธีง่ายๆมาฝากกันนะคะและหลานหลายๆคนก็คงเคยโดนยุงกัดทั้งนั้นใช่ไหมคะ วันนี้อามีวิธีป้องกันยุงง่ายๆมาฝากค่ะ วิธีป้องกันยุงกัด หนึ่งนะคะอย่าพยายามอยู่ในที่มืดและที่อับชื้นค่ะ
ค่ะในที่มืดที่อับชื้นนะคะเป็นจุดที่ยุงชอบนะคะบริเวณสังเกตง่ายๆว่าอย่างตามใต้โต๊ะนะคะใต้ตู้ใต้เตียงต่างๆเนี่ยจุดพวกนี้นะคะจะเป็นจุดที่ยุงชอบนะคะเพราะว่ามันจะเป็นบรรยากาศที่ดีนะคะสังเกตว่าเวลาเรา จะฉีดยุงหรือว่าไล่ยุงเนี่ยเราจะฉีดตามใต้ตู้ใต้เตียงเป็นหลักนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตามจุดบริเวณเหล่านี้เราก็ไม่ควรอยู่ใกล้นะคะหรือว่าถ้าจะต้องอยู่ในบริเวณที่แถวนั้นอาจจะใช้วิธีตัวอื่นช่วยก็คืออาจจะเปิดพัดลมไล่นะคะ
อ๋อค่ะและอย่างกระเทียมเนี่ยช่วยได้ไหมคะอาหญิง
ค่ะกระเทียมนะคะตัวกระเทียมเนี่ยถ้าสังเกตให้ดีนะคะบางคนอย่าง อาหญิงเองไม่ชอบตัวกระเทียมนะคะกระเทียมเวลาเรากินเนี่ยกลิ่นของ
ค่ะ
มันนะคะจะค่อนข้างแรงนะคะฉุนนะคะตัวนี้เหมือนกันนะคะพอตัวเวลาเราเอากระเทียมมาหัวมันเนี่ยแล้วเราทุบมันให้แตกนะกลิ่นของกระเทียมตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุดส่วนหนึ่งในการไล่ยุงได้เหมือนกันนะคะเพราะว่ายุงก็ไม่ชอบนะคะ
จะฉุน ค่ะ อ๋อค่ะและอย่างพริกไทยดำงี้ล่ะคะอาหญิง
ค่ะพริกไทยดำนอกจากว่าใช้ประโยชน์ในด้านของอาหารในการเรา ทำปรุงอาหารนะคะตัวนี้นอกจากปรุงอาหารแล้วกลิ่นของตัวของพริกไทยดำที่กินเนี่ย มันก็เป็นตัวหนึ่งที่ยุงไม่ชอบนะคะก็คือเราไม่พริกไทยดำสดเนี่ยนะไทยดำเนี่ยนะคะเอามาทุบให้ละเอียดนะคะกลิ่นตรงนั้นมันก็จะคลุ้งขึ้นมานะคะ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม
วางไว้รอบๆตัวเราตัวนี้มันก็เป็นตัวหนึ่งที่จะช่วยให้ยุงอ่ะหนีห่างเรานะคะ
ค่ะ และอย่างต้นสะเดาเนี่ยคะช่วยได้เหรอคะ
ค่ะและมีผลงานวิจัยมานะคะว่าสะเดานะคะตัวสารสกัดจากตัวจากสารจากสะเดาเนี่ยจะเป็นตัวหนึ่งที่สามารถช่วยในการไล่ยุงได้นะคะแต่ต้องสกัดออกมาก่อนนะคะ
อืมค่ะ อ๋อค่ะ
จะเห็นว่าสะเดาที่เรามารับประทานกันจากน้ำปลาหวานเนี่ย
ค่ะใช่ใช่อืม
ประโยชน์ของมันนอกจากว่าเรามา ปรุงแปลสภาพออกมาทั้งมันจะเป็นเรียกอะไรนะฟาดไฟ หรือว่าจะเรียกว่ามาต้มมาลวกกันเนี่ยค่ะมาจิ้มปลาหวานแล้วเราเอาตัวของสะเดาเนี่ยมาสกัดเป็นน้ำมันนะคะแล้วก็สามารถที่จะไล่ยุงได้อีกวิธีหนึ่งเหมือนกันนะคะ
อืม ใช่ค่ะใช่ อืมค่ะแล้วการที่เราหลีกเลี่ยงใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีกลิ่นหอมอ่อนๆเนี่ยช่วยได้ไหมคะ
ค่ะ อันนี้อาหญิงขอเท้าความนิดนึงนะคะว่า ยุงเนี่ยจะชอบของสารอยู่2อย่างก็ยุงจะมี2กับตัวผู้กับตัวเมียนะคะ
ค่ะ
ยุงตัวผู้เนี่ยจะกินอาหารโดย น้ำดูดน้ำหวานนะคะส่วนยุงตัวเมียอันเนี้ยจะทานจากเลือดเราก็คือ
อ๋อค่ะ เลือด
พูดง่ายๆก็คือยุงที่กัดตัวเราเนี่ยก็คือยุงตัวเมียแล้วยุงตัวผู้เนี่ยจะเป็นยุงที่หาอาหารจาก
อ๋อ
น้ำหวานเกสรดอกไม้นะคะเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์น้ำหอมหรือว่าโคโลนต่างๆที่
อ๋อค่ะ ค่ะ
ชอบมาทาตัวเราไม่จะเป็นโลชั่นหรืออะไรก็ตามเนี่ยถ้ามีกลิ่นหอมอ่อนๆบางครั้งก็เป็นตัวเรียกยุงเข้ามาให้กัดเราได้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นก็คือมันก็มีข้อดีข้อเสีย
ค่ะ อื ม ค่ะ
ข้อดีมันก็ยังหอมเนาะแต่ว่าข้อเสียมันก็คือเป็นตัวเรียกยุงเข้ามาเหมือนกันนะคะ
อ๋อค่ะ แล้วอย่างน้ำมันสกัดจากตะไคร้หอมนี่ล่ะคะอาหญิง
ค่ะ อันนี้มามีผลงานวิจัยมานานแล้วนะคะว่าสารสกัดจากตะไคร้หอมเนี่ยเป็นตัวไล่ยุงพูดง่ายๆก็คือมีการรณรงค์ปลูกตะไคร้กันอยู่พักหนึ่งบางคนเข้าใจว่าตะไคร้หอมตะไคร้ที่เรากินตะไคร้แกงมัน
ค่ะ อ๋อค่ะ ไม่เหมือนตะไคร้ที่เรากินใช่ไหมคะ
ไม่เหมือนกันค่ะ
อ๋อค่ะ
ตะไคร้ตัวนี้มันจะ ก็เห็นคนเขาบอกว่ามันกินไม่อร่อยเหมือนตะไคร้แกง
อ
อันนี้ปลูกืสำหรับไล่ยุงโดยเฉพาะ
ม ค่ะ
เราจะนิยมปลูกตามบ้านตามอะไรเนี่ยนะคะแล้วก็
อ๋อค่ะ
แต่จริงๆการปลูกทิ้งไว้เฉยๆมันก็ช่วยได้แต่ถ้าจะให้ได้ผลจริงๆเราต้องเอาใบมันมาขยี้
ค่ะ อ๋อเอามาขยี้ขยี้ขยี้อย่างนี้ใช่ไหมคะ
เพื่อขยี้ค่ะเพื่อให้เกิดกลิ่นเพราะว่า
อืม
จริงๆอะจากต้นถ้าเกิดเราสังเกตว่าถ้าเราปลูกตะไคร้เต็มรอบๆบ้านเราเนี่ย
ค่ะ
กลิ่นมันก็จะออกแต่กลิ่นออกหอมๆอ่อนๆหอมอ่อนๆค่ะแต่ว่าถ้าเกิดอยากให้ประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นก็ควรที่จะบี้มันนิดหนึ่งเพื่อทำให้มันเกิดกลิ่นให้ฉุนขึ้นแรงขึ้นนะคะ
อ่าใช่มันจะหอมอยู่แล้วค่ะ อืม ยุงมันก็จะหนีแล้วเนาะ
ใช่ทีนี้เวลา ผลงานวิจัยออกมาถ้าเราสกัดออกไปเป็นน้ำมันแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันจะอยู่ได้คือสามารถปกป้องเราจากยุงได้นานถึง20นาที
โอ้นานเหมือนกันเนาะ
นั่นค่อนข้างนานนะคะในขณะเดียวกันเนี่ยสารสกัดจากดอกเจอเรเนียนหรือว่าน้ำมันถั่วเหลืองเนี่ยก็ป้องกันยุงได้นานกว่าคือประมาณชั่วโมงครึ่งแต่ว่าตัวนี้มันก็คือมันไม่มันต้องมาสกัดอีกทีแต่ว่าถ้าเป็นอย่างน้ำมันตะไคร้หอมเนี่ยเราสามารถสกัดเองได้ก็คือเอาแค่ปลูกก็ได้ปลูกแล้วเราก็เอาตัวตะไคร้เนี่ยมาขยี้ๆเพื่อให้เกิดกลิ่นรอบๆตัวเรา
ค่ะ อื ม ค่ะ อืม อ้าวค่ะ
มันก็จะช่วยเราได้เหมือนกันนะคะ
อ๋อค่ะแล้วการจุดเทียนหอมนี่นะคะอาหญิงช่วยได้ยังไง
อย่างที่บอกน้องเด็กๆหลายคนคงสงสัยนะคะว่าเอ๊ะเมื่อกี้ที่บอกว่ายุงตัวผู้ชอบกินน้ำหวานอย่างนี้ทำไมที
อ่าใช่ แล้วยุงตัวอืม
มาสกัดเป็นเทียนแล้วถึงไล่ยุงได้ยังไง
เออค่ะ
นะคะ ก็คืออายุงเข้าใจว่าการจุดเทียน
ค่ะ
มันเป็นการตัว เพิ่มความร้อนให้กับเทียนหอมเพิ่มให้กับกลิ่นหอมความหอมนะคะตรงนี้มันก็คือทำปฏิกิริยาทำให้เกิดยุงอาจจะต่อต้านไม่ชอบขึ้นมาก็ได้นะคะมันก็คือเหมือนกับว่าถ้าน้ำหอมเฉยๆยุงอาจจะเรียกยุงเข้ามาหาเราแต่พอมีความร้อนทำปฏิกิริยาขึ้นมายุงก็จะต่อต้านหรือว่าหนีหายไปนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะแล้วการที่เราใส่เสื้อผ้ามิดชิดนี่ช่วยได้ไหมคะ
การใส่เสื้อผ้ามิดชิดนะคะก็คือเหมือนว่าเป็นการคลุมเหมือนเอาผ้าคลุมเอาไว้เหมือนเอาอะไรคลุมไว้เพิ่มให้ผิวหนังเราสัมผัสกับตัวยุงกับอากาศนะคะ
อ๋อค่ะ
บางครั้งเราทาโลชั่นหรือว่าทาแป้งที่หอมๆเอาไว้เราก็ไม่อยากจะแบบไม่อยากให้ตัวเราหายหอมเนาะเราก็เอาใส่เสื้อผ้าตัวยาวๆ
ค่ะ อ่าใช่ค่ะอ๋อค่ะ
เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวไปเนี่ยมันก็จะเป็นการไล่ยุงแต่ก็ต้องมีแต่นะคะว่าต้องไม่ใช่เสื้อสีดำนะคะสีเข้ม
อืม อ้าวเหรอคะ
เสื้อผ้าสีเข้มเนี่ยจะเป็นสีที่เรียกยุงเข้ามาเหมือนกันเพราะว่ายุงมันมองประมาณว่าเหมือนที่อับเหมือนที่ชื้นเหมือนคือค่อนข้างมืดๆยุงจะชอบเพราะฉะนั้นถ้าเสื้อผ้าที่แขนยาวเกงขายาวที่เราใส่ถ้ามันสีค่อนข้างมืดเนี่ยยุงก็จะชอบ
อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะใส่เสื้อผ้าแขนยาวที่สีค่อนข้างอ่อนนิดนึง ยุงมันก็แบบเหมือนกับมองผ่านไปเลย มันก็จะได้ไม่มายุ่งกับเรา
อ๋อค่ะ ค่ะ
นะคะ
แล้วการทานวิตามิน B1 ช่วยได้ยังไงคะช่วยได้ไหม
การทานวิตามินอันนี้เหมือนกับประหนึ่งว่าเหมือนเรากินสารเคมีเข้าไปเนาะอาจจะไม่ค่อยตรงหัวข้อสักเท่าไหร่
อืม
การทานวิตามิน B1 ไทอามีนเนี่ยช่วยสับมันจะเป็นการเปลี่ยนกลิ่นเลือด อันนี้ยังเป็นผลงานวิจัยที่ยังไม่ค่อยแพร่หลายเท่าไหร่นักนะคะ
อืม
อย่างค่ะสัปดาห์ที่แล้วที่อาหญิงอาสัปดาห์ที่แล้วนะคะ
ค่ะ
อาปัดอาหญิงกับอาตู่มาคุยกันเรื่องยุงกัดว่าทำไมยุงกัดและเป็นตุ่มแดง
อ๋อค่ะ
สาเหตุของมันก็คือเวลายุงจะกัดเนี่ยยุงจะดูดเลือดเราเนี่ยยุงจะเอาปากมันจุ่มเขาเรียกอะไรจุ่มมาที่นิ้วผิวหนังเราก่อนแล้วก็ปล่อยน้ำลายออกมาการปล่อยน้ำลายเนี่ยทำให้เลือดเราจางนี่ตรงเนี้ยยุงก็จะสัมผัสรู้แล้วว่ากลิ่นของเลือดเราเป็นกลิ่นแบบไหน
ผิวหนังค่ะ อ๋อค่ะ อื
ถ้ามัน
ม
ได้กลิ่นที่มันไม่ชอบมันก็จะไม่กัดก็จะไม่ดูดเลือดเราแต่ก่อนที่จะถึงตรงนั้นพอยุงที่มันมาพอยุงมากัดจับมาสัมผัสกับผิวเราเนี่ยมันได้กลิ่นผิวเราแล้วเนี่ยกลิ่นมันมีเลือดเราไม่ได้กลิ่นอย่างที่มันต้องการมันก็จะไม่มากัดเรา
ค่ะ จ้ะ อ๋อค่ะ
นี่ยังเป็นผลงานวิจัยที่ยังไม่ค่อยแพร่หลายมากนักนะคะแต่ว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะช่วยลดปริมาณการที่ยุงกัดเราได้แต่ยังไม่แพร่หลายมากนักเท่านั้นเองนะคะ
อืม งั้นเรา กำจัดแหล่งน้ำที่มันให้ยุงขังเนี่ยมันได้ไหมคะยุงจะได้ไม่มาขังได้
ค่ะ ก็คือเหมือนกับที่โรงเรียนเรารณรงค์หรือที่ทางเทศบาลหรือว่าหน่วยงานต่างๆกำลังรณรงค์กันอยู่ก็คือกำจัดแหล่งกำเนิดลูกน้ำยุงลายเพราะเราก็รู้อยู่แล้วว่ายุงอ่ะมัน เราต้องกำจัดสิ่งต้นตอของมันก็คือลูกน้ำยุงลายวิธีกำจัดก็คือเราพอเราเจอแหล่งน้ำตรงไหนก็ตามที่มันมีน้ำขังน้ำนิ่งๆตัวนี้ยุงจะชอบเราก็ทำลายซะเป็นการลดเขาเรียกว่าตัดไฟแต่ต้นลมกำจัดสิ่งตั้งแต่ต้นตอของมันนะคะทำให้น้ำตรงนี้มันหมดืไปยุงก็จะไม่เกิดนะคะเป็นการลดปริมาณของน้ำลดปริมาณของยุงลงไปได้ส่วนหนึ่งนะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะ อ๋อ อ ม ค่ะ โอ้แล้วเราหนีมาอยู่ใกล้ๆพัดลมได้ไหมคะอาหญิง
อันนี้เป็น
พอยุงมาเราจะได้ไม่กัดเรา
วิธีธรรมชาติมากเลยนะคะคือการอยู่ใกล้พัดลมนะคะ ก็คือพูดง่ายๆก็คือยุงอ่ะ ยุงบินเก่งก็จริงนะคะแต่ว่ายุงไม่สามารถที่จะต้านแรงพัดลมได้ยุงเป็นนักบินที่ไม่ใช่นักบินที่ดีเยี่ยมนักนะคะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ก็คือว่าพัดลมพอเป่าขึ้นมานะคะ
ค่ะ
ยุงก็จะบินหนีไปอย่างเช่นง่ายพูดง่ายๆคือถ้าอาปัดนั่งฝั่งนี้นะคะแล้วพัดลมอยู่ทางขวามือของอาปัด
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฝั่งซ้ายมือของอาปัดนั่นเป็นสิ่งที่น่ากลัวเพราะว่ายุงจะเอาตัวเราเป็นตัวบังแล้วก็จะกัดแขนทางด้านซ้ายเรา
ค่ะ อ๋อยุงจะมา อ๋อค่ะอ๋อ
พูดง่ายๆก็คือยุงมันหนีข้างนึงมันก็อีกด้านนึง
ค่ะ
ยุงมันไม่โง่นะคะ
โอ้ยค่ะงั้นนี่เราใช้เครื่องดักยุงได้ไหมคะอาหญิง
ได้ คำว่าเรื่องดักยุงเด็กๆสงสัยเหมือนกันคงสงสัยนะคะว่าเครื่องดักยุงตัวนี้ดักยุงได้อย่างไร
ค่ะ
ทำไมถึงกำจัดยุงได้นะคะ เคยสังเกตไหมคะว่าตัวเครื่องดักยุงจะมีหลอดไฟสีสวยๆสีหวานๆสี
อ๋อสี ฟ้าฟ้าอ่อนๆใช่ไหมคะ
ฟ้าๆสีอ่อนๆใช่ค่ะ มันเป็นตัว
อ๋อค่ะค่ะ
เรียกยุงจริงๆแล้วยุงเป็นประเภทเดียวกับหิ่งห้อยนะคะคือมันจะชอบแสงประเภทหวานๆอ่อนๆอย่างนี้นะคะ
อ๋อ
พอยุงเรียกเข้าไปแล้วมันจะเรียกกลับเข้าไปใน
ยุงก็จะบินเข้ามาหาแสงใช่ไหมคะ
ข่ายเข้าหาแสงแล้วตัวกำจัดยุงจริงๆมันเป็นเครื่องดักยุง
อือฮึ
พอเสร็จแล้วพอยุงอยู่นั้นเต็มๆทั้งหมดแล้วเขาถึงเอาถุงยุงนั้นนะไปกำจัดอีกทีหนึ่งมันเป็นการกอบยุงเข้ามาอยู่ที่เดียวกันนะคะตัวเครื่องดักยุงมันไม่ใช่เครื่องฆ่ายุงมันเป็นตัวดักให้ยุงกลับเข้ามาอยู่ในที่ที่รวมกันแล้วก็เอาไปทิ้งหรือว่าไปกำจัดมันนะคะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืมแล้วก็การปลูกต้นแคทนิป
แคทนิดนะคะ
หรือต้นกัญชาแมว
ค่ะต้นกัญชาแมวจริงๆแล้วคนอันนี้เป็นเกร็ดความรู้อีกนิดนึงนะคะต้นแคทนิดหรือว่าต้นกัญชาแมวเนี่ยจริงๆต้นนี้เป็นต้นที่
ค่ะ ค่ะ
ใช้คำว่าเขาไว้สำหรับเลี้ยงแมว
ค่ะ
มันก็เป็นเพราะถ้าเปรียบเทียบกับคนก็คือเสพกัญชา
อ๋ออ้าวแล้ว
ต้นกัญชาแมวคือแมวถ้าแมวอยู่ใกล้แมวเข้าไปสีหรือว่าถ้าเราเอาต้นนี้นะไปวางปั๊บแล้วเอาแมวมาอยู่ใกล้ๆเนี่ยแมวมันจะเคลิ้มเหมือนเวลาที่คนเสพกัญชาเลยอะค่ะ
ค่ะ แล้วมันไม่มีอันตรายเหรอคะ
ไม่มีอันตรายเลยค่ะมันเป็นต้นไม้ธรรมชาตินะคะแล้วก็
อ๋อค่ะ
จะบอกว่าอีกมันเป็นผลพวงเหมือนกันว่าการปลูกต้นนี้ให้สำหรับแมวเนี่ยมันจะช่วยช่วยไล่ยุงได้อย่างหนึ่งแต่ไม่ถึงขนาดได้ 100% มันเหมือนกับว่าเป็น ผลข้างเคียงอาการข้างเคียงหรือว่าสามารถช่วยได้ส่วนหนึ่งว่า
อ๋อ
สามารถช่วยให้ ยุงห่างไกลเราได้นะคะ
ค่ะค่ะงั้นมีอีกวิธีหนึ่งสุดท้ายละทาโลชั่นป้องกันยุงช่วยได้เยอะไหมคะ
ค่ะวิชาการทาโลชั่นกันยุงนะคะเป็นที่นิยมค่อนข้างนิยมในปัจจุบันเพราะว่าหาง่ายสะดวกนะคะซื้อได้ทั่วไปแต่ก็ต้องระวังเรื่องอาการแพ้ด้วยนะคะเพราะบางคนถ้าแพ้สารเคมีตัวนี้เข้าไปเนี่ยมันก็จะเกิดอาการระคายเคืองได้เหมือนกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าตัวโลชั่นตัวนี้อาหญิง จะบอกว่ามันไม่คงทน
อ้าวเหรอคะมันทาครั้งหนึ่งแล้วอยู่ได้นานไหมคะ
มันทา ครั้งหนึ่งอยู่ได้ประมาณ 20-25 นาทีเท่านั้น
อุ้ยนึกว่าอยู่ได้เป็นวัน
โอ้ไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ
<laughs>
มันจะเคลือบผิวเราอยู่ได้ประมาณ 20-25 นาทีเท่านั้นนะคะ
อ๋อแค่นั้นเอง
แค่นั้นเองประสิทธิภาพมันจะไม่ค่อยดีมันไม่ค่อย ไม่ได้อยู่ได้ยาวนะคะก็คือ
อ๋อค่ะ
ถ้าเราใช้โลชั่นกันยุงคงจะต้องทาค่อนข้างบ่อยนิดนึงนะคะ
ทาซ้ำบ่อยๆว่างั้นเถอะ
ทาซ้ำบ่อยๆในเวรนั้นนะคะ
อ๋อค่ะ อ่ะงั้นสรุปว่ายุงอะนะคะเป็นพาหะนำโรคอย่างไข้เลือดออกโรคมาลาเรียแถมว่าเวลายุงกัดเราเนี่ยมันจะทำให้เราคันยุบยิบยิบเราเป็นตุ่มสีแดงมันน่ารำคาญมากๆเลยนะคะฉะนั้นถ้าบ้านไหนมียุงชุกชุมและมักจะโดนยุงกัดบ่อยๆลองนำวิธีที่อาปัดกับอาหญิงกล่าวไปทั้งหมดนี้ลองมาใช้กันดูนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะรายการอนุบาลวาไรตี้อาหญิงกับอาปัดนะคะคงต้องขอตัวไปก่อนนะคะพบกันใหม่นะคะกับวันศุกร์หน้านะคะกับรายการอนุบาลวาไรตี้มาดูกันนะคะว่าใครจะมาเป็นผู้จัดรายการและนำสาระดีๆอะไรมาฝากกันบ้างนะคะสำหรับวันนี้นะคะอาหญิงอาปัดคงต้องขอตัวไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ